สวัสดีค่ะ พี่เมย์จาก YouTube ช่อง Mathineehandmade ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่จะสาธิตวิธีการถักผังดอกโครเชต์เป็นผังลายสี่เหลี่ยมแบบนี้ ตัวผังลายตามไปดูที่แฟนเพจแล้วก็ไปดูที่ Facebook ได้เดี๋ยวพี่ลงผังไว้ วิธีติดต่อติดตามพี่เมย์ก็ดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ จะลงลิงก์ไว้ ตามไปดูได้ค่ะ ตัวนี้ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลย ลายสวยค่ะ ไหมที่พี่ใช้ในการสาธิตลายนะคะ พี่ใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 นะคะ เป็นไหมเส้นใหญ่ขึ้นมานิดนึง เข็มโครเชต์พี่ใช้เข็มโครเชต์หัวขนาด 1.5 มิลค่ะ เรามาดูผังลาย ผังลายเดี๋ยวตามไปดูที่ Facebook แล้วก็ที่แฟนเพจพี่ได้นะ ถ้ามันไม่ชัด ลายที่ใช้ถักจะเป็นลายนี้ ลายที่จะใช้ในการสาธิตจะเป็นลายนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าลายมันไม่ชัดยังไงก็ตามไปดูที่ Facebook กับที่แฟนเพจพี่เมย์ได้ พี่จะลงลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าดูตามตัวผังลาย ผังลายเขาจะเริ่มต้นตรงกลาง เริ่มต้นโดยการที่ถักโซ่5แล้วถัก single crochet แถวที่3จะเป็นแถวที่เป็นโซ่แบบนี้ ดูผังแล้วก็ดูคลิปทีละแถวนะคะ เดี๋ยวพี่ถักให้ดู ดูผังลายประกอบนะคะ เริ่มงานเหมือนผังลายเลย เริ่มโดยการที่ถักโซ่5พอโซ่5เสร็จแล้วเราแทงตรงโซ่ที่1แล้วดึงรวบ หลังจากนั้นพี่จะถักโซ่1แล้วก็ถัก single crochet single crochet คือ X คือคอทอ ลงไปรอบตัวโซ่ทั้งหมด8ครั้ง โดยที่ตอนที่ถักเนี่ยเก็บไหมเส้นนี้มาด้วยพอถึงหลักที่8แทงตรงโซ่ที่1แล้วดึงผ่าน เราจะได้งานแถวที่1หน้าตาแบบนี้ แถวต่อไปขึ้นด้วยโซ่10โซ่10แล้วดึงผ่าน โซ่10 ดึงผ่านตรง single crochet หลักถัดไป เราจะได้ออกมาทั้งหมดเป็นดอกไม้8 กลีบ 1 2 3 4 5 6 7 กลีบที่8 กลีบที่8นะคะ ตรงนี้เราถักโซ่5แล้วเราก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ปิดงานแทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ปิดงานแบบนี้เพื่อให้แถวต่อไปลายจะเริ่มจากตรงกลาง ตรงนี้ทำไม่เหมือนผัง ในผังไม่ได้บอกไว้นะคะ เริ่มนะคะ เริ่มแถวต่อไปโดยการที่ถัก โซ่หนึ่ง โดยการถักซิงเกิลนะคะ single crochet เสร็จแล้วคั่นด้วยโซ่5แล้วข้ามมาค่ะ single crochet โซ่5 single crochet ลงที่เดิม ลายจะเป็นแบบนี้ โซ่5 single crochet ตรงนี้เป็นโซ่5 single crochet โซ่5ข้ามหลักมาค่ะ single crochet โซ่5ตรงนี้เป็น single crochet ปิดงานนะคะ งานจะวนกลับมาโดยการถักโซ่5 single crochet ลงตรงนี้ ถ้าดูตามผัง ผังจะไม่ได้บอกว่าจบงานยังไง ตรงนี้เป็นโซ่2แล้วเราก็ถัก double crochet ลงไปตรงจุดเริ่มต้น เห็นนะ ให้ระวังตรงจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุด แถวต่อไป โซ่สาม ถัก double crochet สองครั้ง ต่อด้วยโซ่สาม แล้วถัก double crochet ลงไปที่ช่องตรงนี้ ทั้งหมด7ครั้งค่ะ double crochet คือ F คือพอหนึ่งคอ ต่อด้วยโซ่สาม ตรงนี้จะเป็น double crochet สามหลัก หนึ่ง สอง สาม คั่นด้วยโซ่สาม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น double crochet สามหลัก โซ่สาม double crochet 7หลัก double crochet 7หลัก คั่นด้วยโซ่สาม ตรงนี้ก็เป็น double crochet สาม ตรงนี้เป็นโซ่สาม ตรงนี้เป็น double crochet สาม ถักวนมานะคะ ตรงนี้คั่นด้วยโซ่สาม ตรงนี้ก็เป็นโซ่สาม มันจะเป็น double crochet 7หลัก สลับกับฐานแบบนี้ งานมันจะปรับจากที่เป็นงานวงกลมจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ งานเราจะถักวนออกมาจนได้ทั้งหมด4คู่ คู่ที่1คู่2คู่3คู่ที่4ตอนที่เราเริ่มตรงนี้แค่ครึ่งเดียว ตอนที่เราปิดงานเราต้องมาถัก double crochet 3หลัก ตรงที่จุดเริ่มต้นตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่หนึ่ง เราพันหัวเข็มแทงลงไปตรงโซ่สามถัก half double crochet half double crochet คือ3แล้วรวบแบบนี้ เพื่อให้หลักถัดไปขึ้นตรงกลาง ขึ้นหลักถัดไป แถวถัดไป โซ่สาม double crochet 2หลัก ตรงนี้นะ ถ้าดูตามผังมันจะมีถักปุ่ม นี่ค่ะ เราก็ถัก double crochet ตรงถึงหลักที่สอง แล้วเราก็ถักปุ่ม เวลาถักปุ่มก็ถักแบบนี้ โซ่สาม แทงทะแยง แล้วก็ดึงผ่าน แล้วก็ถัก double crochet ลงไปอีกอันนึง มันก็จะได้เป็นปุ่มออกมา คั่นด้วยโซ่สาม พอโซ่สามเสร็จแล้วตรงนี้นะ ถัก double crochet โซ่หนึ่ง มันจะได้ออกมา7หลัก double crochet กับโซ่หนึ่งค่ะ นี่ก็เป็นโซ่สาม ตรงนี้ก็จะเป็น double crochet สองหลัก ทำปุ่ม ทำปุ่มหรือไม่ทำปุ่มก็ได้นะ ถ้าทำปุ่มก็ทำแบบนี้ค่ะ โซ่สาม ตรงนี้ก็เป็น double crochet หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง ถ้าทำปุ่มก็โซ่สาม แทงทะแยงแบบนี้ ดึงผ่าน นี่ก็จะเป็น double crochet โซ่สาม ตรงที่เป็นมุมหลักทางนี้ ก็จะเป็น double crochet คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ถักแบบนี้วนมา เราจะได้งานออกมาทั้งหมด4กลีบค่ะ เรามาดูปิดงานแถวนี้ นี่นะคะ ก็จบงานโดยการที่ถักโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม แล้วก็แทงลงไปตรงโซ่สาม ถัก half double crochet แถวต่อไป ขึ้นด้วยโซ่สาม ถัก double crochet แล้วเราก็ทำปุ่ม ทำปุ่มก็โดยการถักโซ่สาม เราแทงทะแยงแบบนี้ ดึงผ่าน แล้วก็ถัก double crochet ตรงนี้เป็นโซ่หก โซ่หก แล้วเราถัก single crochet คั่นด้วยโซ่สาม Single Crochet โซ่สามซิงเกิล โซ่สาม single crochet ตรงนี้เป็นโซ่หกค่ะ 3 4 5 6 ถัก double crochet ลงไป หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่สาม ตรงนี้แทงปุ่ม double crochet คั่นด้วยโซ่สาม แล้วเราก็ถัก double crochet นี่เป็นโซ่หก ตรงนี้อย่าลืมทำปุ่มนะคะ ตอนที่เป็นหลักที่สอง พอเราได้ตรงนี้เป็นหลักที่สอง เราก็ถักโซ่สาม โซ่สามแทงทะแยงดึงปุ่ม นี่ก็เป็น double crochet แล้วก็โซ่หก โซ่สามนะคะ โซ่สาม single crochet เราจะได้โซ่ออกมาทั้งหมดห้าอันแบบนี้เราจะปิดงานตรงมุมที่เราเริ่มต้น ตรงนี้โดยการที่ถักโซ่สามแล้วก็แทงไปตรงโซ่สามที่เราเริ่ม ดึงผ่าน ตัดไหม ถ้าถักตามผังข้างบนตรงนี้จะเป็นโซ่หก ทีนี้ถ้าเราจะถักงานจริง ผังลายนี้มันมีปรับ ถ้าเป็นงานที่เป็นงานต่อดอกนะคะ ถ้าเราจะเอาไปต่อให้ดูจุดสังเกตว่าตรงโซ่ตรงนี้ถ้าจะไปต่อมันต้องลงเป็นเลขคี่เพราะฉะนั้นในผังเขียนไว้ว่าหก เราถักงานจริงให้เราทำโซ่ตรงนี้เป็นโซ่เจ็ดเวลาเราต่อมันจะลงตัว ทีนี้ดอกนี้เป็นดอกสี่เหลี่ยม ถ้าเราจะเอาไปใช้ในการถักเสื้อหรือถักชิ้นงาน ดอกแรกเราควรจะวัดก่อนว่าของเราเองเส้นผ่าศูนย์กลางเราได้เท่าไหร่ เส้นผ่าศูนย์กลางของพี่ถักจากไหมซัมเมอร์เบอร์20หัวเข็ม 1.5 มิล ได้เส้นผ่าศูนย์กลาง9เซน ดูเส้นทะแยงมุม ทะแยงมุมจะได้11 เซนคุณดูว่าแรงมือคุณได้เท่าไหร่ เวลาเราเอาไปคำนวณถักเสื้อให้เราวัดจากด้านขวางแบบนี้ ตรงนี้ได้9ทีนี้เราก็ไปดูว่ารอบตัวเสื้อ ที่เราต้องการเท่าไหร่เวลาเราจะวัดรอบตัวเสื้อให้วัดจากขนาดที่กว้างที่สุดของร่างกายเรา นะคะหน้าอก พุงสะโพกตรงไหนที่กว้างที่สุดก็วัดส่วนนั้นแล้วก็เอาดอกไปคำนวณเราก็จะได้จำนวนดอกออกมานะคะ ถ้าถักงานจริงอย่าลืมปรับตรงนี้เป็นโซ่7ทีนี้เวลาต่อ จุดที่จะเอาไปต่อนะคะมันจะต่อจุดที่1คือตรงนี้ จุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4จุดที่5แล้วก็จุดที่6ถ้าเราดูตรงผังมันจะเขียนเครื่องหมาย x ไว้ตรงนั้นเป็นความหมาย ต่อดอก ตรงนี้ถ้าเราถักเสร็จแล้วตรงกลางนะคะให้เราลูดเลย ถ้าเราจะถักเป็นเสื้อต่อดอกตัวนี้เป็นต่อดอกตัดไหมธรรมดา ให้เราถัก ออกมาจนถึงแถวสุดท้ายแถวสุดท้ายถักแค่2มุมแล้วเหลือ2มุมไว้ เวลาเราจะเอาไปถักเสื้อเราค่อยไปต่อไหมต่อถักออกมาแบบนี้เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยต่อเป็นตัวเสื้อ นะคะลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์ก็ดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะขอบคุณค่ะ